Create look ของน้องลิซ่า ลิซ่าแบ็คพิงลุคนี้ on budget ในงบ 1,000 บาท จะทำได้ไหมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แก้วจะมาแต่งหน้าในงบประหยัดนะคะ แต่ว่าลุคที่เลือกมาในวันเดียก็หาทำสุดๆ เพราะว่าวันนี้แก้วจะมา create look ของน้องลิซ่า ลิซ่าแบ็คพิงลุคนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูชัดๆนะคะ แต่ว่าเครื่องสำอางที่เราจะใช้แล้วเมคอัพที่เราจะใช้เนี่ยก็คิดว่าจะ on budget ในงบ 1,000 บาท แน่นอนนะคะว่าแบรนด์ที่เราจะมา create look ในวันนี้นะคะ ก็จะมากับแบรนด์ MERREZCA นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ที่ราคาเบาเรารู้จักกันคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะถ้าพูดชื่อก็คือจะมีราคาแบบหลักสิบก็มีหลักร้อยก็มีนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการท้าทายอย่างมาก เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะเห็นว่าเราห่างหายจากการแต่งหน้าเป็นคนนู้นคนนี้มาพักหนึ่งแล้ว ด้วยความกล้าๆกลัวๆสมัยก่อนเรามีความกล้ากว่านี้มาก แต่ตอนนี้ก็คือน้อยลงอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบดึงความกล้าสมัยก่อนที่เราแต่งหน้าเป็นคนนู้นคนนี้แต่หน้าไม่เหมือนแต่เมคอัพอ่ะแก้วคิดว่าแก้วอ่ะไปได้นะคะอุ้ยมากมากคือพอไปได้ที่เขินมากเลยนะ ทุกคนใครผ่านมาดูก็แบบให้กำลังใจเราด้วยแล้วก็ลุ้นไปกับเราว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ เราจะค่อยๆไปทีละ step นะคะ จากการที่แก้วดูรูปแก้วจะใช้รูปนี้เป็นหลักนะ เพราะว่าแต่ละภาพแต่ละแสงอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าออกมาไม่ค่อยจะคล้ายกันเท่าไหร่ บางลุคก็มีแฟนคลับเขาเรียกอะไร edit รูปให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เพิ่งรู้ตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบถ้าแบบแฟนคลับบางคนเขาก็จะมาแบบแต่งภาพให้ศิลปินอะไรอย่างงี้น่ารักเนาะ แล้ววันนี้นะคะแก้วก็จะมาเริ่มที่งานผิวก่อน คือจะทำผิวให้สวยเท่าน้องนะคะ เพราะเราจะมีร่องรอยอารยธรรมต่างๆที่บ่ได้นะคะ ตัวแรกก็จะลงตัวนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น essence กันแดดเนื้อน้ำนะคะ ตัวนี้ก็คือจะบางเบาแล้วก็ซึมเร็วนะคะ ตัวนี้ทาไปแล้วเนี่ยจะสบายผิวไม่เหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วย ตัวนี้นะคะมี SPF 50 บวก PA 4 บวกด้วยนะ กันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB เลยนะคะ บอกเลยว่าเราเนี่ยเพิ่มความเรียกว่าชุ่มชื้นเด้งกระชับให้ผิวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป step ต่อไปเนาะ ก็จะเห็นเลยว่าผิวดูแบบว่ามีความฉ่ำขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชุ่มชื้นพร้อมการ ลง step ต่อไปแล้วก็อันนี้เนี่ยราคา 49 บาทนะคะ ก็เริ่มแล้วนะ นับจากอันนี้เลย 49 บาท นี่นะคะก็จะเป็น Makeup Base นะคะ SPF 50 PA บวกบวกเขาก็จะเป็นแบบ 3 in 1 ในซองเดียวนะคะ ก็เป็นบำรุงนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนั่นเอง แล้วก็เป็นกันแดดในตัว primer ให้ผิวดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็เป็นรองพื้นด้วย แต่ว่าวันนี้ด้วยความกริบเดี๋ยวเราจะใช้รองพื้นอีกตัวเนาะ เกลี่ยแล้วเขาจะเป็นสีเบจนะคะ อันนี้ก็คือว้าวซ่า Amazing อันนี้ก็คือลง2 step แล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ ปกปิดระดับหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ราคา 59 บาทนะคะ ลบไปค่ะรองพื้นนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรองพื้นที่สำหรับผิวอ่อนแอแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวการอุดตันเนาะทาไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยเบลอรูขุมขนปกปิดแบบเนียนนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยที่สำคัญเนี่ยช่วยเขาเรียกล็อกเมคอัพให้ติดทนยาวนานไม่มันไม่เยิ้มระหว่างวันนั่นเองกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าตอนลงเนี่ยผิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีเยี่ยมโอเคก่อนจะไป step ถัดมานะคะ แก้วจะขอใช้เป็นตัวไฮไลท์ช่วยเพิ่มความฉ่ำวาวของผิวก่อน ความ glow ความฉ่ำด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวไฮไลท์ที่ช่วยเพิ่ม ให้ผิวดูเป็นประกายฉ่ำวาวนะคะ เรียกว่าเป็นแบบ makeup base นะคะ เราสามารถแบบเติมหลังรองพื้นเลยก็ได้ หรือว่าเติมหลังแต่งหน้าเสร็จก็ได้นะคะ แต่ลุคนี้เนี่ยแก้วจะเติมไปเลยนะคะ เนื้อเขาจะแบบบางเบาเกลี่ยง่ายๆ ก็จะเติมเฉพาะจุดนะ ลงความ glow ความฉ่ำเรียบร้อย แต่ว่านึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้ลืมบอกราคานะคะ เรากำลังคิด budget กันอยู่รองพื้นเนี่ยราคา 59 บาทนะคะ ส่วนตัวไฮไลท์เนี่ยก็ 59 บาท ตอนนี้ผ่านไป 4 ชิ้นแล้วนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขอ skip ข้ามในการทาแป้งออกไปแล้วกันเนาะ จะได้ save budget แต่ว่าแนะนำว่าออกงานจริงๆ ย้ำนะ ถ้าไม่ใช่ออกงานแบบถ่ายรูปที่ห้องให้ใช้แป้งด้วยนะคะ จะเป็นแบบแป้งฝุ่นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เซตทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางเนาะ มาที่งานคิ้วกันก่อนนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็น 2 in 1 เลยนะ คือได้ทั้งดินสอเขียนคิ้วแล้วก็มาสคาร่านะคะ ปัดขนตา แต่ว่าแกจะใช้เป็นตัวดินสอเขียนคิ้วก่อนนะคะ เขาก็จะเขียนง่าย ไม่แข็งนะคะ แล้วก็เราก็จะวาดทรงคิ้วให้ได้รูปก่อนจากลุคน้องลิซ่าเนี่ย ก็คือเขาก็จะทำตามขนคิ้วของเขาเลยนะคะ แล้วก็ปัดสีคิ้วให้ดูอ่อนลงเอาจริงๆก็คือถ้าซูมรูปอะจะค่อนข้างชัดด้วยนะว่า <laughs> ขนคิ้วน้องยังไม่ได้กันเลย <laughs> จะให้ดู ว่าเราแบบสังเกตขนาดนั้น แล้วก็จะไม่เขียนคิ้วเข้มมาก เราจะถมเฉพาะช่วงที่แบบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย งานคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 189 บาท แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นมาสคาร่าด้วยนะคะ ก็จะเรียกว่าคุ้มมาก แล้วเมื่อกี้แก้วใช้สีอ่อนนะคะ ก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากระหว่างนี้ยังไม่ได้คิดราคาเลยนะ ตาน้องค่อนข้างสวยมาก ไม่ใช่ค่อนข้างใช้คำว่าสวยมาก มาที่ palette ตานะคะเป็น Eye Color Palette เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะคะ1 palette เนี่ยได้ทั้ง Matte Shimmer Glitter ต่างๆนะคะ ด้วยความที่ลุคของน้องเนี่ยสีอาจจะไม่ได้กับ shimmer ที่เรามีเราก็เลยคิดว่าอาจจะปรับใช้เป็นโทนสีนี้ไปเลยเพราะเราจะได้ใช้ palette เดียวนะคะแกก็จะทากลางตาด้วยโทนสีวิงส้มนะคะประมาณนี้เราก็จะค่อยๆ tap ลงไปที่กึ่งกลางเปลือกตานะคะสำหรับลุคนี้ palette นี้เนี่ยอยู่ในราคา189 บาทนะคะมีทั้งเนื้อ matte shimmer สีโทนน้ำตาลเข้มๆประมาณนี้ได้เลยนะคะขีดให้เป็นเงาขึ้นมานิดนึง นิดเดียวนิดเดียว เห็นปะ มานะคะมาที่งานตาที่เราจะแกะต่อมาก็คืออายไลเนอร์เส้นเล็กนะคะคมแล้วก็เฉี่ยวนิดนึงนะคะแล้วก็มีแต้มไฟฝั่งไหนนะฝั่งนี้จุดหนึ่งเล็กๆนะคะเราก็จะใช้อันนี้นะคะเป็นของ MERREZCA เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นตัว Black and Long Lasting Eyeliner นะคะก็ตัวนี้จะเป็น eyeliner แบบหัวเมจิกนะคะจะได้เส้นเรียวเล็กอย่างที่เราแบบต้องการเลยแล้วก็ packaging ก็ว่าสวยดีนะคะก็เขียนได้หมึกสีดำแล้วก็แห้งเร็วนะคะไม่เลอะแล้วก็ไม่ลอกระหว่างวันด้วยนะคะสำหรับอันนี้กันน้ำกันเหงื่อติดทนยาวนานนะคะลุคนี้เนี่ยเราก็จะกรีดอย่างที่บอกเลยชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะแล้วก็เฉียวๆออกไปเป็นตาที่ดูโตแล้วก็ดูเซ็กซี่ขี้เล่นนิดนึงนะจ๊ะสำหรับลุคนี้ดำสนิทมากๆเห็นปะเฉียวมากตาก็คือ ได้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทำก็คือการถมเขาเรียกว่าข้างในนะคะของตาให้ดำสนิทเหมือนกันเนาะดูจากลุคเนี่ยก็คือเมคอัพน้องแทบจะไม่เห็นสีเขาเรียกว่าอะไรสีด้านในเนี่ยแบบขาวๆแบบฝั่งนี้นะคะ เห็นหรือเปล่า รอบแรกนะคะเดี๋ยวเราจะปัดจัดทรงก่อนให้ ขนตาเนี่ยเรียงกันสวยๆให้ดูยาวขึ้น ข้างล่างเนี่ยจะชัดแหละว่า ขนตาดูยาวขึ้นนะโอเคคิดว่าคล้ายๆนะคะอายไลเนอร์ขนตาเนี่ยข้างล่างเนี่ยคล้ายแหละแกว่าแต่ว่าเดี๋ยวปลายเนี่ยจะติดแบบช่อๆนิดนึงเนาะตอนนี้นะคะเราก็ไปเพิ่มขนตาเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาเริ่ม2ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะขอปรับใช้อีกเล็กน้อยนะคะโดยการที่เราจะทำสันจมูกแสงและเงาเก็บตรงนี้ เหล่าปีก จมูกเฮ้ยอันนี้ลดนะเพราะว่าดินสอเขาไม่แข็งเลย ก็ทำให้การเกลี่ยง่ายขึ้นเราจะพูดถึงเมคอัพน้องนะคะก็คือเขาจะดูเป็นแบบสันเป็นเงาขึ้นมาหรือเป็นแสงกระทบก็ไม่รู้เป็นอย่างเงี้ย เข้ามาน่าจะเป็นแสงกระทบด้วยนะคะคือการปรับใช้ขั้นสุดแต่ว่าทุกคนไม่ต้องประหยัดเบอร์นี้นะคะ ผสมกับรองพื้นที่เราทาไว้ได้อะ โอ้โลดตรงเนี้ยเห็นปะ ก็จะเป็นสีที่แบบ อุ้ย หน้าโซตอบนะ อันนี้จะเป็น lip tint นะคะ Glow Ink Color Lip Tint ก็จะเป็นสีโทนชมพูแล้วก็โทนส้มนะคะ เบอร์ 03 นะคะ สีส้มแล้วก็เบอร์ 05 สีชมพู เดี๋ยวจะสวอต2สีให้ดูก่อน ชมพูอมชม เห็นไหมไปด้วยกันได้เลย จะ ค่อยๆมาตรงช่วง หน้าแก้มแล้วก็ขึ้นไปนิดหนึ่ง นี่คือผลิตภัณฑ์ของ MERREZCA ที่เราใช้ทั้งหมดในวันนี้ ใช้ได้จริงมากๆ ตั้งแต่งานรองพื้นงาน base นะคะ ทั้ง 4 ชิ้นนี้เนาะ แล้วก็งานซองลิป ลิปของเรา แล้วก็ในส่วนของแท่งๆก็จะเป็นอายไลเนอร์ มาสคาร่า แล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็สีตานะคะ ที่ create ลุคนี้ออกมาใครชอบโทนประมาณนี้นะ จึงสีตา เท่านี้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตกบกพร่องก็คือไม่เกินแบบพันประมาณนี้นะคะ นี่ฉันก็ไปหาพ็อปมาจ้า มาจ้า ระบายสีเองด้วยจ้า ต่างหูค่ะ ระบายสีเองด้วยค่ะตรงนี้นะคะ เป็นไอเดียจากสามีดิฉันนะคะ ที่แบบว่าอยากให้ขายแล้วก็เอาวิกที่มีอยู่มาตัดผมค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนลุคกันค่ะ
Inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms. It's something about the way you look when you sip your chai. You got nothing to hide. Nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile.
เมคอัพแต่งออกมาแล้วนะคะ แก้วรู้สึกว่าแบบดูแพงดูออกงานแล้วก็ใช้ได้จริงมาก ทุกคนก็ต้องไปจัด MERREZCA กันนะคะ เขาใช้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ด้วยเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากด้วยสถานที่ซื้อเนี่ยแก้วขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ สามารถไปช็อปกันได้หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะคะ ก็ไปจัดกันนะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ลองบอกกันได้นะคะ วันนี้แก้วก็มาจัดเต็มให้ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ แกะลุคของน้องลิซ่าในงาน Bvlgari นะคะ ซึ่งจะบอกว่าลุคเนี่ยแก้วก็ชอบเป็นอีกหนึ่งลุคที่เรารู้สึกว่าสวยดูแพงแต่ว่าไม่ได้ดูโอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ดูเมคอัพแน่นจนเกินไปนะคะ ก็นั่นแหละหวังว่าทุกคนจะชอบวันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วหน่อยนะ คือคลิปอาจจะตัดออกมาแบบสั้นๆเนาะแต่ว่าใช้เวลานานมากที่จะพยายามแต่งนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันวันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เซ
There's no one watching you shine. You got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching.